ครับผมสวัสดีครับพบกับกบหากินชามตาย Channel นะครับผม นี่ผมก็เตรียมเบ็ดนะครับผม เตรียมเบ็ดราวนะครับ เนี่ยครับ เบ็ดเบอร์เก้าครับ เบ็ดราวครับเบ็ดราวเบ็ดสายป่านเฮาครับ สิใส่เหยื่อหอยนะครับมื้ออื่นเช้า สิใส่เหยื่อหอย ผูกเบ็ดไว้ครับ นี่ครับ ประมาณสามสิบเก้าหลังนะครับเงา เงากับประมาณ ห้าร้อยห้าร้อยเมตรนะครับ ห่างๆกันเนี่ยครับห่างประมาณเนี่ย มาติด ห่างกันประมาณ นี่นะครับ นี่มากเลย นี่มากเลยมาจูกันครับ โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะใส่มือนะครับใส่เหยื่อหอยครับ แต่เดี๋ยวถ้าจังไหนก็ อัปเดตคลิปลงให้มึงนะครับ บ่ได้ลงคลิปโดนนะครับ จะ ฝากตามรับชมเลยนะครับผมหากินชามตาย Channel ครับ เจอกันครับ